เกิดอีหยังขึ้นเนาะลูกชายข่อย <laughs> คือกับน้องตอนเจ็ดโมงเช้า <laughs> เอ้ยขี้ดื้อขี้ดื้อ เอ้า ฟอสามนี่ <laughs> เออความขี้ดื้อของลูกข่อยบ่มีไผถ่อหมู่เจ้าเอ้ย สบายดีสบายดีหมู่เจ้าเฮามาเตรียมเครื่อง ที่จะไปพักผ่อนมื้ออื่นหนึ่งอาทิตย์ก่อนเปิดเทอมเนาะหมู่เจ้า กระเป๋าวาลิสก็เรียบร้อยเนาะแต่ปรากฏว่า เฮาบ่ฮู้เนาะนี่เป็นครั้งแรกที่เฮาสิไป camping แบบเอ่อแบบไปนอน mobil home เนาะหมายถึงไปไปเอาบ้านไปเช่าบ้านหลังน้อยๆอยู่เนาะ เพราะปกติเวลาไปก็จะจะไปด้วยอีหลาพาม่วนเนาะคือคือรถนอนลูกสาวหลาแม่เนาะ ที่พาพ่อพาแม่ไปเที่ยว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ ที่สิไปไปนอนแบบ บ้านพัก mobil home เนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าเขามีหยังให้เฮาแหน่เนาะเฮาก็ถือไปหมดเลย พวกนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นครั้งแรกมันเป็นประสบการณ์แรกของเฮา ทุกอย่างเลยเฮาถือไปหมดเลยเนาะหมู่เจ้าตั้งแต่ หม้อหุงข้าวที่ขาดบ่ได้เนาะหมู่เจ้ากับอาหารจานเด็ด อาหารอย่างง่ายอย่างไวของอีแม่นี่ละเนาะ ก็จะมีทั้งเกลือมีทุกอย่างเนาะน้ำผึ้งเพราะว่าแม่เป็นคนมักกินน้ำผึ้งเอ่อใส่กาแฟเนาะ น้ำปลาเครื่องปรุงรสซอสอิหยังทั้งหลายเนาะมีตั้งแต่ครกยันสากกระเบือเนาะหมู่เจ้า แต่ข่อยบ่มีเรือรบเด้อเพราะว่าข่อยเป็นคนรักสงบนานเนาะ <laughs> บอกไปเลย อะ เตรียมของนี่ยังบ่จบเพราะว่าเห็นป้าป๊าบอกว่าเตรียมกระทะเตรียมหม้อไปด้วยก็ดีว่าซั่นปาดปานนั้นบ่หมู่เจ้า เนาะต้องใช้เต็มรถแน่ๆอ่ะหนุ่มๆสาวๆ เราจะไปเที่ยว camping กัน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แม่จะขับรถขึ้นทางด่วนด้วยตัวเองเนาะหมู่เจ้าโอ้ย กังวล <laughs> เครียด ครั้งแรกที่ข่อยสิขับรถขึ้นทางด่วนเนาะหมู่เจ้าที่ผ่านมา เวลาไปเที่ยวสิเอารถนอนไปแล้วกับป๊าป๊าเป็นคนขับ เอามารอรุ่น ตื่นเต้นขาเริ่มสั่นละหมู่เจ้า หมู่เจ้า มื้อนี้เฮาพาลูกๆมาเที่ยว camping เนาะหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เฮา ที่เฮามาพักแบบเอ่อ บ้านพักหลังน้อยๆเนาะหรือ mobil home ที่เขาเอิ้นกันอยู่พี้เนาะ ปกติค่ะเฮามาเที่ยวเฮาก็สิมาแบบประมาณว่า เอารถนอนมา ลูกสาวหลาพาม่วนแม่พามาเนาะเที่ยวนี้เฮาบ่เอาเพราะว่า แม่ต้องเอารถส่วนตัวมาแล้วก็ป๊าป๊าเอารถทำงานมาเพราะ เรื่องของเรื่องคือป๊าป๊าบ่ได้หยุดงานป๊าป๊าสิไปเฮ็ดงานปกติก็เลยต้องใช้รถทำงาน บ้านพักมันก็จะมาประมาณนี้เนาะหมู่เจ้าเนาะ ก็จะมีหลายๆหลัง หลังใครหลังมันเนาะ มันก็จะมีระเบียง สำหรับเราออกมานั่งหลิ้นเนาะหมู่เจ้านั่งหลิ้นนั่งกินข้าว ลูกๆตื่นเต้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ลูกสาวแม่
J'ai- Tu sais, j'ai essayé de faire un dessin dans le.
เพิ่งมาถึงเนาะหมู่เจ้านี่ก็คือห้องนอนของป๊าป๊าหม่าม้า บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นห้องเก็บของ
Bah, dans mon carnet à dessin.
อืมเบิ่งข้างนอกอย่าคือหลังหน่อยๆหมู่เจ้าแต่เข้ามาข้างในก็กว้างใหญ่อยู่ได้เลยก็ได้ ส่วนอันนี้ก็ ห้องรับแขกเนาะก็กว้างใหญ่อยู่ ครัว โต๊ะกินข้าว ห้องครัว เนาะหมู่เจ้า ยังมีอีกหนึ่งห้อง
Ouais, je sais.
กะเบิ่งข้างนอกก็คือว่าหลังก็บ่ได้ใหญ่หมู่เจ้านี่คือห้องอาบน้ำเนาะ โอ้ไอ้ปันโชคหรือของของสารพัดเลย
Regarde, regarde. Commence pas à mettre des miettes partout là.
ส่วนอัน นี้
Oui, tu vas manger dehors.
คือห้องดาวดี ห้องเอื้อดาวดีกับไอ้ปันโชคเนาะอันนี้ห้องสำหรับลูกๆหมู่เจ้าเอื้อดาวดีกำลังเตรียมจับ จัดเสื้อผ้าหน้าแพร อย่างตื่นเต้น ฟูดลูกชายข่อย <laughs> ไว้เสื้อผ้าซะต้องหัวบ่นอนหมู่เจ้า ไอ้ปันโชค อันที่จริงเนาะอันที่จริงตู้เก็บเสื้อผ้ามันอยู่ด้านนี้แต่ไอ้ปันโชคเอาไว้บนหัวที่นอนไปเลย
Attends, j'arrive. Il est où?
รับแขกกะกว้างใหญ่อยู่หมู่เจ้า มีทีวีจอน้อยๆหนึ่งจอให้เนาะ ตื่นเต้นดีใจ จัดของเขาที่เขาทางเรียบร้อยหมู่เจ้า เนาะมาฮอดแล้วเลยกะลูกๆก็พากันไปเล่นน้ำเรียบร้อย แม่ปันโชกะขอนั่งดื่มกาแฟเซาเมื่อยจักหน่อยเนาะเดี๋ยวก็สิตามลูกๆแล้วก็คุณผัวไปเนาะ อ้อหมู่เจ้า ครั้งแรกในชีวิต ขับรถขึ้นทางด่วนเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ขับรถมานี่ก็ห้าปีหกปีสิได้ ก็บ่เคยขี่ขี่รถขึ้นทางด่วนจักเทื่อไปส่วนหลายมีแต่ป๊าป๊าเป็นคนขับเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ขับเอง ขึ้นทางด่วนพี่น้องเอ้ย คือ ขับรถมากก็เฮิงก็จริงแต่ว่าแม่ปันโชคจะขับเฉพาะอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ไปช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าว อย่างไกลสุดก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีสามสิบห้านาทีเนาะหมู่เจ้านี่เป็นครั้งแรกที่ ขับขึ้นขับขึ้นทางด่วนเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเนาะหมู่เจ้า เพราะว่าที่เคยขับมานะตามหมู่บ้านมันก็สิมีอยู่ที่สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบแค่นั้นคือสูงสุดเนาะหมู่เจ้า แต่ว่าถ้าเราขึ้นทางด่วนเนาะความเร็วนี่ต่ำสุดมันอยู่ที่แปดสิบ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบซึ่งคนส่วนใหญ่ ต่ำสุดมันก็จะแค่แปดสิบแม่นบ่แต่ส่วนหลายเขาเจ้าสิขับกันจนฮอดร้อยยี่สิบเกิดหนึ่งร้อยสามสิบคือ limit เลยหั้นนะ ก็เลย ก็เลยค่อนข้างกังวลแล้วก็ตกใจค่อนข้างย้านเนาะหมู่เจ้าเนาะ กะมาฮอดสถานที่ด้วยดีและก็ราบรื่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีหยังและก็ อาจจะออกออกจากทางด่วนก่อนก่อน ก่อนแหน่น้อยหนึ่งแต่ก็บ่มีปัญหาหยัง โอเคเนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังและบาดนี้ก็ แม่บ่ได้เฮ็ดงานหนึ่งอาทิตย์ พักผ่อนส่วนป้าป๊าก็คือเว้า เฮ็ดงานปกติแม่พักหนึ่งอาทิตย์เนาะพี่น้อง เดี๋ยว คุณสามีมาแต่ข้างนอก ส่วนป้าป้ายังคงทำงานปกติและก็ส่วนแม่นะพักผ่อนเนาะอยู่กับลูกๆป้าป้าก็ตื่นตื่นเช้าก็ไปทำงานปกติและก็เย็นก็กลับมานี่ ย้ายบ้านชั่วคราวหมู่เจ้าย้ายบ้านหนึ่งอาทิตย์ย้ายมาอยู่นี่แหละพักผ่อน ก่อนจะเข้าโรงเรียน ก่อนที่จะเปิดเทอมเนาะโรงเรียนก็เปิดเทอมวันที่สองเดือนหน้าเนาะหมู่เจ้าลูกๆก็ หั้นแหละหลังจากหั้นก่อนที่จะกลับไปเข้าโรงเรียนก็อยากพามาพักผ่อน เพราะว่าปีนี้ทั้งปีเลยแม่มีวันหยุดแค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวทั้งปีเนาะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะเราบ่ได้เฮ็ดงานอยู่แล้วเราก็บ่ได้นับแต่ปกติแต่ละปีที่ผ่านมาเนาะ คือตั้งแต่ที่เฮ็ดงานมานี่เราสิหยุดปีหนึ่งมีหนึ่งเดือนเนาะ แต่ว่าปีนี้ด้วยความที่ว่าคุณยายที่แม่ดูแลอยู่เราค่อนข้างแก่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ มีอยู่คุณยายคนหนึ่ง เราอายุ แปดสิบเก้าเนาะเฮาก็บ่อยากปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเหิงๆ ปกติเราไปเฮ็ดงานสามมื้อต่ออาทิตย์หมู่เจ้า ซึ่งซึ่งแม่ปันโชคเฮ็ดงานคนคนแก่มีทั้งหมดหกบ้านแต่มียายคนนี้ที่ ที่แก่กว่าคนอื่นๆเนาะเราก็มีน้ำใจเราเป็นคนใจดี เราฮักเฮาเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งเนาะ คืออย่างเช่นที่แม่ปันโชคมาเฮ็ดงานนี่ก็หยุดงานหนึ่งอาทิตย์เราก็บ่ได้หักชั่วโมงหยังเลย เราก็ยังเขียนชั่วโมงปกติเหมือนที่เฮาเฮ็ดงานทุกมื้อเหมือนทุกอาทิตย์ ซึ่งก็ถ้าเป็นเงินก็ก็ค่อนข้างหลายอยู่ แต่เราก็บอกว่าเราจะให้เราบอกว่าให้ไปเที่ยวให้มีความสุขกับครอบครัวเนาะ เอ้าเฮาก็ดีใจที่เฮามาเจอแหละมาเจอคนดีคนมีน้ำใจและคนที่ฮักเฮาเหมือนลูกเหมือนหลานเฮาก็เลยฮักเราเช่นกันเนาะแม่มันโชคก็ฮักเราคือกันแล้วก็เลยบ่อยากหยุดงานมากเราก็บอกเราก็บ่ได้ว่าหยัง หยุดนะพาลูกๆไปเที่ยวเราว่าให้ความสุขลูกๆบ้างเงินน่ะมันบ่ได้สำคัญทั้งหมดเราก็สอนเนาะสอนในเรื่องดีๆเงินน่ะสำคัญก็จริงแต่มันบ่ทั้งหมดสำหรับคำว่าครอบครัวเราว่า ก็โอเคเนาะเฮาก็ขอบคุณคุณยาย เอาสุดท้ายนี่ก็แม่ก็บ่อยากเว้าหลายเนาะหมู่เจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า แม่จะอัดคลิปมาขอมาขอคำแนะนำความรู้ดีๆเลยก็ ความช่วยเหลือกับแม่นจากเพื่อนๆเนาะ อ่าพอดีมันมี บางอย่างที่เกิดขึ้นกับคนคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเฮาคนหนึ่งแล้วก็เฮาก็เลยต้องการความรู้และก็คำแนะนำดีๆจากเพื่อนๆเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆและก็ ที่เขามาหับเบิ่งหับชมเนาะท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่ปันโชคในเด้อหมู่เจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพักผ่อนก่อนจักหน่อยเดี๋ยวจะไปหาลูกๆเนาะสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนเด้อ